สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสูตรปุ๋ยนะครับที่อยู่บนกระสอบปุ๋ยเนี่ย บอกอะไรเราได้บ้างก่อนที่เราจะทำสวนทำไร่ก่อนที่จะซื้อปุ๋ยนะครับ เรามาเรียนรู้กันว่าสอบปุ๋ยเนี่ยที่เป็นสูตรต่างๆเนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่นะครับ มาเรียนรู้ในคลิปนี้กัน ขอเกริ่นกับพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับพืชโดยทั่วไปเนี่ยต้องการธาตุอาหารทั้งหมดสิบหกชนิด แต่บางตำราก็ว่าสิบเจ็ดเพราะว่าพวกเพิ่มธาตุนิกเกิลเข้ามานะครับ โดยทั้งสิบหกชนิดเนี่ย ของฟรีคือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนสามชนิดนี้สามธาตุนี้ ได้จากอากาศนะครับได้จากคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศแล้วก็น้ำนะครับ ส่วนอีกสิบสามชนิดอีกสิบสามชนิดจะได้จากดินนะครับก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน อันนี้เป็นธาตุหลักนะครับซึ่งต้องการปริมาณมากแต่ถ้าเป็นจุลธาตุนะครับก็คือเหล็กแมงกานีสสังกะสีทองแดงโบรอนโมลิบดีนัมคลอรีนนะครับ อันนี้เป็นสิบหกธาตุที่พืชต้องการนะครับแต่วันนี้เราจะพูดเฉพาะ เอ็น พี เค ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับ เลขบนกระสอบปุ๋ยเนี่ยบอกปริมาณธาตุอาหารก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม มีอยู่แค่สามตัวเท่านั้นนะครับที่อยู่บนกระสอบปุ๋ยอีกสิบสามชนิดไม่มีอยู่ในกระสอบปุ๋ยในกระสอบปุ๋ยมีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับเพราะนั้นเวลาพี่น้องเกษตรกรซื้อปุ๋ยมาเนี่ยอย่าเข้าใจว่าธาตุอาหารพืชเนี่ยต้องการแค่ เอ็น พี เค ที่อยู่บนกระสอบปุ๋ยเปล่ามันต้องการมากกว่านั้นคือมันต้องการสิบหกชนิดนะครับ ขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับเช่นปุ๋ยสูตรยี่สิบ แปด ยี่สิบ อันนี้แนะนำใส่ใน ข้าวนาปีนะครับข้าวนาปรังก็ได้แต่ ถ้าข้าวนาปรังเนี่ยก็ปรับตัวหน้าเพิ่มนิดนึงนะครับ ยี่สิบ แปด ยี่สิบเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเป็นค่าวิเคราะห์ของท่านอาจารย์สุนทรี ชัชวาลกับท่านอาจารย์สุมิตราผู้วรดมแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับท่านทำงานวิจัยเกี่ยวกับข้าวนาปีอยู่ที่ ทุ่งกุลาร้องไห้ข้าวมะลินะครับ ยี่สิบ แปด ยี่สิบเนี่ยเป็นสำหรับปุ๋ยนาข้าว ตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับ ตัวเลขตรงนี้หมายความว่ายี่สิบตัวแรกเนี่ยคือปริมาณไนโตรเจนนะครับปริมาณไนโตรเจน คือยี่สิบกิโลในหนึ่งร้อยกิโล ตัวกลางตัวที่สองก็คือเลขแปดคือตัวฟอสฟอรัสแปดกิโลในหนึ่งร้อยกิโลเช่นเดียวกัน ตัวสุดท้ายยี่สิบตัวสุดท้ายก็คือปริมาณโพแทสเซียมยี่สิบกิโลในปุ๋ยหนึ่งร้อยกิโลนะครับ จากที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ อัตราเมื่อกี้เนี่ยเทียบจากร้อยกิโลถ้าห้าสิบกิโลนะครับ เวลาเราซื้อปุ๋ยมาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรอย่าเข้าใจผิดนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบไม่ใช่มีปริมาณธาตุอาหาร เอ็น ยี่สิบ ฟอสฟอรัสแปด เค ยี่สิบ อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นกระสอบปุ๋ยแค่ห้าสิบกิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าห้าสิบกิโลเราต้องลดปริมาณธาตุอาหารลงไปครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นสูตรยี่สิบ แปด ยี่สิบจะมีไนโตรเจนจริงๆอยู่ที่สิบกิโลฟอสฟอรัสสี่กิโลและโพแทสเซียมสิบกิโลนะครับ เพราะฉะนั้นบวกธาตุ เอ็น พี เค อยู่ในกระสอบนี้เนี่ยมีเท่ากับยี่สิบกิโลจากห้าสิบกิโลนะครับ อย่าเข้าใจว่ามีสี่สิบแปดกิโลไม่ใช่นะครับถ้าสี่สิบแปดกิโลเนี่ยจากร้อยกิโลที่เขาผสมปุ๋ยมานะครับ สูตรต่อมาก็คือสิบห้า สิบห้า สิบห้าหลักการคิดแบบเดียวกันเลยนะครับ ถ้าในปุ๋ยร้อยกิโลเนี่ยมีไนโตรเจนสิบห้ากิโลฟอสฟอรัสสิบห้ากิโลและโพแทสเซียมสิบห้ากิโลนะครับจากร้อยกิโลแต่นะครับ แต่ปุ๋ยที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับมันมีเพียงกระสอบหนึ่งเนี่ยแค่ห้าสิบกิโลเท่านั้นไม่ใช่ร้อยกิโลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไนโตรเจนในปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้ากระสอบหนึ่งที่เราซื้อมา มีไนโตรเจนแค่ เจ็ดจุดห้า กิโลฟอสฟอรัส เจ็ดจุดห้า กิโลและโพแทสเซียม เจ็ดจุดห้า กิโลเท่านั้นนะครับ พอบวกกันแล้วก็จะได้ประมาณอ่า ยี่สิบสองจุดห้า กิโลประมาณนี้ในปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า เอ็น พี เค รวมกันแล้วก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาถึงสูตรปุ๋ยที่เราใช้กันมาก็คือปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับยูเรียก็เช่นเดียวกัน หมายถึงไนโตรเจนมีอยู่สี่สิบหกกิโลในปุ๋ยร้อยกิโลฟอสฟอรัสมีอยู่ศูนย์กิโลและโพแทสเซียมมีอยู่ศูนย์กิโลนะครับ แต่ถ้าในปุ๋ยกระสอบหนึ่งที่เราซื้อมานะครับปุ๋ยยูเรียเขาจะบอกว่าน้ำหนักสุทธิห้าสิบกิโลกรัมนั่นหมายความว่า มันจะมีไนโตรเจนแค่ยี่สิบสามกิโลในหนึ่งกระสอบปุ๋ยนะครับฟอสฟอรัสศูนย์กิโลและโพแทสเซียมศูนย์กิโลนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับปุ๋ยสูตรสามสิบ ศูนย์ ศูนย์นั่นก็หมายความว่าในร้อยกิโลจะมีไนโตรเจนสามสิบกิโลกรัมฟอสฟอรัสศูนย์และโพแทสเซียมศูนย์นะครับ และ ในห้าสิบกิโลเนี่ยก็คือหนึ่งกระสอบที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับเป็นกระสอบที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีแค่ห้าสิบกิโลเพราะฉะนั้นปุ๋ยสูตรสามสิบ ศูนย์ ศูนย์เนี่ยจะมีไนโตรเจนในกระสอบนั้นแค่สิบห้ากิโล ฟอสฟอรัสศูนย์กิโลและโพแทสเซียมศูนย์กิโลนะครับ อันนี้เป็นเรื่องรายละเอียดสูตรปุ๋ยต่างๆที่ปรากฏบนกระสอบปุ๋ยเนี่ยซึ่งพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนี่ย อาจเข้าใจว่านะครับมันมีปริมาณธาตุอาหารตามที่ระบุนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเอง สูตรที่ปรากฏบนกระสอบปุ๋ยเนี่ยนะครับ มันเป็นปริมาณธาตุอาหารที่เขาคิดจากร้อยกิโลที่เขาผสมมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ สมมติว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีโดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็เป็นปริมาณ ห้าสิบกิโลเหมือนปุ๋ยเคมีทั่วไป แต่บางยี่ห้อก็จะมียี่สิบห้ากิโลก็มีนะครับแต่โดยตลาดส่วนใหญ่เนี่ยก็คือห้าสิบกิโลนะครับ ถ้าปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยสูตรหก หก หกนะครับ สูตรนี้เนี่ยก็หมายความเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าห้าสิบกิโลเนี่ยก็มีไนโตรเจนแค่สามกิโลนะครับฟอสฟอรัสสามกิโลโพแทสเซียมสามกิโล ถ้าหก หก ถ้าอยากได้เต็มคุณต้องซื้อปุ๋ยอินทรีย์เคมีกระสอบนี้สองกระสอบถึงจะได้ เอ็น หก พี หก เค หก นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นยี่สิบห้ากิโลล่ะ มันจะมีปริมาณธาตุอาหารเท่าไหร่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตรสิบสาม สาม สามนะครับ ถ้าในร้อยกิโลเนี่ยมีไนโตรเจนสิบสามกิโลใช่ไหมครับถ้าถ้าตามกระสอบปุ๋ยนี้เนาะนะครับ มีฟอสฟอรัสสามกิโลมีโพแทสเซียมแค่สามกิโลจากร้อยกิโลนะครับแต่ปุ๋ยที่เราซื้อมาเนี่ยกระสอบนี้มันมีแค่ยี่สิบห้ากิโลแล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์กลับนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าในยี่สิบห้ากิโลมีไนโตรเจนเพียงแค่ สามจุดสอง กิโลในหนึ่งกระสอบยี่สิบห้ากิโลนี้นะครับ มีฟอสฟอรัส ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลและโพแทสเซียม ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ลองคำนวณย้อนกลับก็คือถ้า ปุ๋ยหนึ่งร้อยกิโลมีไนโตรเจนสิบสามถ้าปุ๋ยยี่สิบห้ากิโลจะมีเท่าไหร่นะครับก็เอายี่สิบห้าคูณสิบสามหารร้อยก็จะได้ประมาณ สามจุดสองห้า นี่แหละประมาณนี้นะครับคือเวลาคิดคำนวณก็คำนวณย้อนกลับแบบเดียวกันนี่แหละนะครับ หลังจากที่เราพูดเรื่องปริมาณธาตุอาหารที่อยู่บนกระสอบ เอ็น พี เค แล้วนะครับ ถ้านะครับถ้าบางชนิดมันมีธาตุอาหารรองอาหารเสริมมาด้วย เราจะเลือกแบบไหนดีเนี่ยนะครับเลือกปุ๋ยแบบไหนดีที่มีธาตุรองธาตุเสริมด้วยเนี่ยเลือกดีหรือเปล่าหรือจะเอา เอ็น พี เค อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรอาจจะเจอปุ๋ยในตลาดนะครับก็คือเขาบอกปริมาณธาตุหลักนะครับธาตุหลักก็คือปริมาณธาตุอาหารรับรอง ก็คือ เอ็น พี เค มาแล้วเช่นด้านซ้ายมือเป็นสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า นั่นก็หมายความว่าในร้อยกิโลมีไนโตรเจนสิบห้ากิโลฟอสฟอรัสสิบห้ากิโลโพแทสเซียมสิบห้ากิโล ถ้าหนึ่งกระสอบตัวนี้ก็แค่ เจ็ดจุดห้า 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 แค่นั้นเองตามที่กล่าวมาข้างบนแต่ปัญหาคือ สูตรสิบห้าสูตรนี้นะครับมีปริมาณธาตุอาหารก็คือปริมาณธาตุอาหารรองนะครับก็คือ แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเพิ่มมาด้วยนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยสูตรสิบห้าเหมือนกันนะครับ เอ็น พี เค สิบห้า สิบห้า สิบห้าเหมือนกันนะครับแต่ปริมาณธาตุอาหารรองมีเฉพาะกำมะถัน แปดเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเกษตรกรจะเลือกตัวไหนครับ ลองนั่งคิดดูแป๊บหนึ่งนะครับ วิธีการเลือกนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับ ถ้ามันมีราคาเท่ากันนะครับหลักๆส่วนตัวผมนะครับขออนุญาตใช้หลักส่วนตัวเนาะ ด้านซ้ายมือเป็นสูตรสิบห้า สิบห้านะครับ ด้านขวามือก็สูตรสิบห้า สิบห้าเหมือนกันนะครับ หลักของผมง่ายๆถ้าสองตัวนี้นะครับเปรียบดูราคาก่อนนะครับเปรียบดูราคา ถ้าตัวไหนถูก ก็พิจารณาไว้ก่อนนะครับทีนี้มาดูมาดูปริมาณธาตุอาหารก่อนนะครับปริมาณธาตุอาหาร ถ้าตัวไหนส่วนใหญ่โดยตัวผมเองนะครับถ้าตัวไหนให้ธาตุอาหารรองเยอะกว่าผมก็จะเลือกตัวนั้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ถ้าเขาผสมมาเนี่ยเวลาเราหว่านเราก็จะไม่ต้องหว่านธาตุอาหารพวกนี้เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านขวาเนี่ยเขาให้กำมะถันมาตัวเดียวถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าต้องรู้นะครับว่า กำมะถันเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปในดินเนี่ยถ้าดินกรด มันจะเพิ่มความเป็นกรดลงนะครับหมายถึงว่ามันเป็นกรดอยู่แล้ว ความเป็นกรดมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือทำให้ พี เอช มันต่ำลงนั่นเอง เพราะโดยตัวกำมะถันเองมันเป็นกรดอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นดินกรดเนี่ย ถ้ามันมีกำมะถันเนี่ยก็ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง หน้าผมเนี่ยบางบางบางแหล่งเป็นดินกรดผมก็จะเลือก ปุ๋ยสูตรด้านด้านซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าดินคนไหนท่านไหนเป็นด่างนะครับเป็นด่างอาจจะพิจารณาเอาปุ๋ยตัวด้านด้านขวามือนะครับ ที่มันมีกำมะถัน แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูราคาด้วยนะครับนะครับ สรุปวิธีดูสองตัวนี้หนึ่งดูสูตรสองดูราคาใช่ไหมครับสาม ดูปริมาณธาตุอาหารรองว่ามีกี่ตัวนะครับ ตัวที่สี่ก็คือดูดินตัวเองนะครับดินตัวเองเนี่ยเป็นกรดหรือเป็นด่างถ้าเป็นกรดกำมะถันเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงซะนะครับก็เอาตัวที่ มันมีกำมะถันน้อยๆและมีธาตุอาหารรองพวกนี้แคลเซียมแมกนีเซียมเพิ่มนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์กับพืชเรานะครับอันนี้วิธีการเลือกอันนี้โดยส่วนตัวนะครับที่แนะนำกันเฉยๆนะครับ มาดูการเปรียบเทียบราคาปุ๋ยกันบ้างนะครับถ้าจะซื้อปุ๋ยเนี่ยถ้าเป็นพวกเช่นพวกไนโตรเจนหรือธาตุอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะเปรียบเทียบราคาปุ๋ยได้ยังไง อันนี้ขอยกตัวอย่างนะครับเป็นปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ กับปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟต ยี่สิบศูนย์ศูนย์ นะครับ ยูเรียนะหมายว่ามีไนโตรเจนนะครับสี่สิบหกกิโลจากหนึ่งร้อยกิโลถ้ากระสอบหนึ่งก็มีแค่ยี่สิบสามกิโล แต่ถ้าเป็นปุ๋ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นั่นหมายความว่าหนึ่งร้อยกิโลนะครับมีแอมโมเนียมซัลเฟตหรือพวกไนโตรเจนอยู่แค่ยี่สิบเอ็ดกิโล แต่ถ้าห้าสิบกิโลกระสอบนี้เนี่ยก็มีแค่ สิบ สิบจุดห้า กิโลเท่านั้นนะครับ ทีนี้เวลาเราเปรียบเทียบราคาปุ๋ยระหว่างยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ กับปุ๋ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ แอมโมเนียมซัลเฟต ตัวไหนจะถูกกว่ากันหมายถึงตัวไนโตรเจนนะครับตัวแรกเนี่ยสมมุติสมมุตินะครับ ปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ ราคาตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท นะครับ ตัวที่สองปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยราคาตันละ แปดพัน ถ้าพี่น้องเกษตรกรคิดนะครับก็คงจะว่าปุ๋ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยถูกกว่าแน่นอนนะครับ ถ้าหากไปคำนวณเรื่องปริมาณธาตุอาหารเรื่องพวกไนโตรเจนมันจะถูกกว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วิธีคำนวณให้ทำอย่างนี้นะครับ ปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ เนี่ยหมายความว่านะครับหมายความว่าเนาะ ถ้าในหนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน กิโลเนี่ยจะมียูเรียนะครับในหนึ่งตันเนี่ยจะมียูเรียนะครับสี่ร้อยหกสิบกิโลกรัม ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นไนโตรเจนหนึ่งกิโลจะมีราคาเท่ากับนะครับ เราก็เอาราคาต่อตันเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย เนี่ยหารด้วยปริมาณยูเรียที่อยู่ในหนึ่งตันก็คือสี่ร้อยหกสิบ จะได้ปริมาณไนโตรเจนอยู่ที่กิโลละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ อันนี้วิธีคิดคำนวณ นะครับ ข้อที่สอง ปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ นั้นหมายความว่านะครับ ถ้าปุ๋ย ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งพัน กิโลหรือ หนึ่ง ตันเนี่ย จะมีไนโตรเจน สองร้อยสิบ กิโลนะครับต่อตัน ก็คือปุ๋ย ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยเขาคำนวณมาจาก หนึ่งร้อย กิโลใช่ไหมครับ ถ้า หนึ่งร้อย กิโลเนี่ยมีไนโตรเจน ยี่สิบเอ็ด กิโล แต่ถ้า หนึ่ง ตันคือ พัน กิโลมันก็ เอาบวกลบคูณหารกันก็จะได้ สองร้อยสิบ กิโลนะครับ ถ้า สองร้อยสิบ กิโล หนึ่ง ตันเนี่ยมีราคาเท่ากับ แปดพันแปดร้อย บาท เพราะฉะนั้นไนโตรเจน หนึ่ง กิโลจะราคาก็คือเอา แปดพันแปดร้อย หารจำนวนไนโตรเจนที่อยู่ใน หนึ่ง ตันก็คือ สองร้อยสิบ จะได้ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า บาทนะครับ เราจะเห็นไหมครับว่าถ้าเทียบ ปริมาณไนโตรเจน ราคากิโลต่อกิโลนะจะเห็นว่านะครับ ปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ นะครับราคาถูกกว่าปุ๋ย ยี่สิบศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือยูเรียเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ บาท แต่ถ้าเป็นแอมโมเนียมซัลเฟต ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจุดเก้า บาทเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เราเวลาคำนวณเนี่ยเราคิดคำนวณในเชิงปริมาณธาตุอาหาร ไม่ใช่คำนวณเชิงเป็นตันๆที่เราเข้าใจกันนะครับ อันนี้เป็นวิธีคำนวณอย่างง่ายนะครับ มาดูการเปรียบเทียบราคาปุ๋ยนะครับ แบบที่สองกันบ้างนะครับ ระหว่างปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 และปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ การเปรียบเทียบตัวนี้อาจจะแตกต่างกันนิดนึง เพราะว่า สิบห้า เนี่ยมันมีครบทุกตัว เอ็น พี เค แต่ว่า สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เนี่ยมันมี เอ็น พี N กับ P เท่านั้นนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยก็คือปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ราคาตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สูตรที่สองก็คือ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เนี่ยราคาตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท มาดูกันว่าสองสูตรนี้ตัวไหนจะถูกจะแพงกว่ากันนะครับ วิธีคำนวณก็คล้ายๆกันกับแบบแรกนะครับ ก็คือปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า หมายความว่าใน หนึ่ง ตันเนี่ย มี เอ็น พี เค รวมกัน สี่ร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้เฉพาะคิดเฉพาะปริมาณธาตุอาหาร เอ็น พี เค นะครับ เพราะฉะนั้นธาตุอาหาร หนึ่ง กิโลก็คือ เอ็น พี เค รวมกันเนี่ย หนึ่ง กิโลจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน หาร สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ จะได้ราคาต่อกิโลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดหกศูนย์ บาท ก็คือ ยี่สิบหกบาทหกสิบ สตางค์นั่นเองนะครับ มาดูตัวที่สอง สูตรปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ก็หมายความเช่นเดียวกัน ใน หนึ่งพัน กิโลเนี่ยมีธาตุอาหารอยู่ สามร้อยหกสิบ กิโลนะครับ เพราะว่า ใน ร้อย กิโลก็มีแค่ สามสิบหก กิโลเท่านั้น เฉพาะ N กับ P นะครับ เพราะว่าตัวนี้ K ไม่มี เพราะฉะนั้นธาตุอาหารพืช หนึ่ง กิโลเนี่ยที่มี N กับ P เท่านั้นเนี่ยอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หาร สามร้อยหกสิบ ได้ราคา สามสิบจุดห้าศูนย์ บาท ก็คือ สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าราคาปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ มีราคาแพงกว่าปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีราคาเปลี่ยนไปมากแล้วนะครับ แบบที่สามนะครับก็คือการคำนวณราคาธาตุอาหารพืชในรูปปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับอาจจะเขียนผิดบ้างต้องขออภัยด้วยอันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับก็คือปุ๋ยเคมีที่เป็นธาตุอาหารแบบเคมีเนี่ยรวมกับปุ๋ยอินทรีย์พวกพวกเศษซากพืชสัตว์ที่เข้าหมักตั้งนานเนี่ยแล้วนำมา ปั้นเม็ดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์บวกกับเคมีก็เลยกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี สูตรนี้นะครับก็คือสอง หนึ่ง หนึ่ง ที่เป็น สี่ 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 เนี่ยก็คือเอามาให้ดูก็คือหาสูตรนี้ไม่เจอนะต้องขออภัยด้วยนะครับ สูตรที่คำนวณก็คือสอง หนึ่ง หนึ่งราคาตันละ สามพัน บาทนะครับ วิธีคำนวณก็คล้ายๆกันสูตรสอง หนึ่ง หนึ่งเนี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าหนึ่งร้อยกิโลเนี่ย จะมี N อยู่สองกิโล P อยู่หนึ่งกิโล K อยู่ประมาณหนึ่งกิโล นะครับเพราะนั้น เอ็น พี เค รวมกันในร้อยกิโลเนี่ยก็จะได้ประมาณสักสี่กิโลนอกนั้นก็เป็นวัสดุอินทรีย์นะครับ วิธีคำนวณก็คือปุ๋ยอินทรีย์ หนึ่งพัน กิโลเนี่ยมีธาตุอาหารพืชสี่สิบกิโลนะครับก็คือในร้อยกิโลเนี่ยมีสี่กิโล ถ้า ในหนึ่งตันเนี่ยก็จะมีประมาณสี่สิบกิโลนะครับในราคา สามพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นธาตุอาหารพืชเนี่ยนะครับ มันจะมี เอ็น พี เค เท่าไหร่เราก็เอา สามพัน หาร สี่สิบ ก็จะได้กิโลละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับซึ่งถามว่า ปริมาณ เอ็น พี เค เนี่ยมันแพงไหมพอมันก็แพงนะครับแต่ว่าในปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ย เราไม่ได้คิดเรื่องอ่า เอ็น ซี วัตถุที่อยู่ในปุ๋ยเราคิดเฉพาะตัวธาตุ เอ็น พี เค เท่านั้นมันถึงราคาสูงนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับสูตรปุ๋ยบอกเราอะไรได้บ้างก็ขอย้ำอย่างนี้นะครับ สูตรปุ๋ยที่ปรากฏในปุ๋ยที่เราซื้อมาเช่นยี่สิบ แปด ยี่สิบนะ หมายความว่าตัวแรกก็คือไนโตรเจนตัวกลางก็คือฟอสฟอรัสตัวสุดท้ายก็คือโพแทสเซียม ยี่สิบ แปด ยี่สิบก็คือในร้อยกิโลเนี่ยมีไนโตรเจนอยู่ยี่สิบกิโลฟอสฟอรัสอยู่แปดกิโลและโพแทสเซียมยี่สิบกิโลถ้าห้าสิบกิโลก็จะลดลงครึ่งหนึ่งก็คือ ไนโตรเจนสิบกิโลฟอสฟอรัสสี่กิโลและโพแทสเซียมสิบกิโลเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันมันมันเป็นมันไปมันมายังไงนะครับก็เลยมาอธิบายให้นะ ให้รับฟังกันดังนี้นะครับพร้อมกับวิธีคำนวณปุ๋ย ในราคาต่างๆเนี่ยว่าตัวไหนถูกตัวไหนแพงคิดในเชิงปริมาณธาตุอาหาร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับเช่นพวกปุ๋ยอินทรีย์เคมีพวกนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้คิดเรื่องความสำคัญของอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในปุ๋ยเราคิดเฉพาะในเชิงปริมาณ เอ็น พี เค ที่เป็น ปุ๋ยเคมีธาตุหลักที่อยู่ในนั้นนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติในการปรับปรุงดินได้ด้วยซึ่งซึ่งในหัวข้อนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ปฏิบัติให้มากทำให้มากและจะสิ้นสงสัยความสงสัยไม่มีวันสิ้นไปได้ด้วยการคิดด้วยทฤษฎีหลวงพ่อชาสุภัทโท สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ